สวัสดีค่ะ พบกันในรายการเส้นทางสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านคะ คุณเป็นผู้ป่วยด้วยโรคทางนามหรือเปล่า โรคทางนามคืออะไร วิธีการรักษาทำอย่างไร โรคทางนามถือว่าเป็นโรคใหม่ที่เราเพิ่งรู้จักกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักเพิ่มเติม โรคนี้ว่าคือโรคอะไรกับดร.สุวัฒน์ ทาสุคนธ์นะคะ ผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนภัทรเวชสยามการแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โรคทางนามเมื่อสักครู่นี้คุยกันคร่าวๆว่าเป็นโรคเกี่ยวกับความคิดเหรอคะอาจารย์
เป็นโรคเกี่ยวกับความคิดเป็นโรคที่เราจับต้องไม่ได้
อ่ะ
แต่มันอยู่ในหัวสมองเราใช่ไหมเราจับต้องไม่ได้
เราถือว่าเป็นโรคด้วยเหรอคะความคิดเนี่ย
เป็นสิเพราะมันทำให้เรามีความทุกข์อ่ะ ทุกข์ไหมอ่ะ หิวก็ทุกข์อิ่มก็ทุกข์สุขก็ทุกข์ได้
อ่า
เคยเห็นคนรวยที่ทุกข์ไหมมีความสุขมีทุกอย่างจนแบบ มันมันมันทุกข์อ่ะ
อ่า
เพราะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือรู้จักตัวทุกข์ หลักการของพุทธศาสนาเนี่ยทำให้เราเห็นทุกข์ได้และรู้จัก จัดการกับทุกข์ให้เป็น
อ่า
คือทุกข์มันยังต้องอยู่นะคะ ก็เหมือนกับเราเดินไปข้างทางเนี่ยมันมีบ่อน้ำโคลนมันมีบ่อน้ำเน่ามันมีปอกตกแต่เราไม่ต่อสัญญาณกับมันนะ
อ่า
ถึงแม้ได้กลิ่นเหม็นแต่เราก็เฉยๆเพราะไม่ปรุงแต่งบอกเหม็นจังเลยทนไม่ไหว
อ่า
เฉยๆ แล้วก็ผ่านไปเพราะสรรพสิ่งทั้งหลาย มันผ่านไปเป็นธรรมดามีความเป็นอนิจจัง และอนัตตาเพราะนั้นจะไปทุกข์กับมันทำไมอ่ะ ในเมื่อโดยสรรพสิ่งมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่มนุษย์เนี่ย มักชอบยึดติด ติดใจติดตัว ท่านพุทธทาสท่านพูดถึงคำว่าตัวกูของกูอะค่ะ ซึ่งในหลักหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ที่วงจรปฏิจจสมุปบาท
ยังไงคะ
ซึ่งมันเป็นวงจรที่แห่ง ความทุกข์ของมนุษย์อันนี้ต้องต้องอธิบายยาวซึ่งคิดว่าในเวลานี้คงคงไม่สามารถได้แต่มันเป็นวงจรสิบสองตัวที่เริ่มจากความไม่รู้คือคนที่
ค่ะ
มีความทุกข์เนี่ยเกิดจากอวิชชา
อาจารย์บอกว่าคนที่ป่วยเป็นโรคทางนามทางความคิดเนี่ยมีอยู่ในตัวทุกคน
มีอยู่ทุกคน
มนุษย์ทุกคนมี
มีอยู่
แล้วพอเกิดทุกข์ก็ทำให้เกิดโรค
ใช่เช่น เอ่อเอางี้ก่อนเช่นสมมุติเราเราชอบความสุข เราก็ไปกินแล้วก็ไปดื่ม แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี่ความสุขแล้วก็ไปสูบบุหรี่ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่า เดี๋ยวนี้หน้าซองมันบอกอยู่แล้วว่าผลของการสูบบุหรี่เป็นอย่างไรแต่เราก็ยังสูบ
อ่า อ่า
มันบอกแล้วอาหารที่กินเนี่ยมันจะให้โทษกับเราอย่างไรแต่เราก็ยังกินเพราะเราชอบความกรอบของมันเราชอบความอร่อยของมัน
ค่ะ
เอ่อบอกว่าที่นี่ถ้าไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้แล้วมันจะทุกข์แต่เราก็ยังชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันนุ่มดีมันรู้สึกมีความสุขการไปยุ่งกับมันสัมผัสกับมัน เพราะนั้นสิ่งที่ผมพยายามอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้คือว่าเราเพียงแค่หยุดกับมัน หยุดด้วยความนิ่งและว่างตั้งสติแล้วมีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะที่นี้ในศาสตร์ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ว่าสัมปชัญญะวิถีคือการสร้างสภาวะของการยับยั้งชั่งใจเพื่อสลายความทุกข์ที่มีและป้องกันไม่ให้ทุกข์มันเกิดจากการไปเชื่อมต่อสัมผัสกับสิ่งต่างๆคือคือคืองี้ค่ะ
ความว่างใช่ไหมคะ
ต้องใช้ความว่างใช้คือสุญญตานั่นเอง
เหมือนปล่อยวางปะอาจารย์
ปล่อยวางนั่นแหละแต่แต่แต่มันแต่มันจะมีวิธีในการที่จัดการการปล่อยวางให้เป็น
อ่า
เป็นมีรูปแบบหนึ่งสำหรับ
นั่นน่ะสิคะ มันยากนะคะอาจารย์ การปล่อยวางยากไหมคะ
มันมันยากสำหรับคนที่ได้แต่มองแต่ไม่ปฏิบัติ
อ่าอ่า
ที่จริงเราเป็นเมืองพุทธนะ
ค่ะ
เราเป็นเมืองที่มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักเนี่ยแต่เรากลับไม่ไม่ไม่ได้ใช้ศาสนธรรม เราอยู่แต่ศาสนาวัตถุศาสนาพิธีศาสนาบุคคล
อ่า
เรามัวแต่อาศัยสิ่งที่ ปลุกเสกมาแต่เราไม่เคยปลุกเสกตัวเองด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เกิด เป็นความวุ่นความว่างก็เลยหาย แต่ถ้าเราหยุดนิ่งหยุดคิดปุ๊บความว่างว่างมันมาความวุ่นก็หายเอง
อืม
มันเหมือนกับอยู่ที่เราเปิดหน้าภาพขึ้นมาเนี่ย มันก็เห็นสภาวะสองสภาวะอยู่
อย่างที่อาจารย์บอกเราสังเกตตัวเองได้นะว่าเรามีมีโรคเกี่ยวกับทางความคิดอย่างเช่น
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกของลดราคาเราอยากได้
อืม
ของกินอันนี้มันกรอบมันอร่อยเราอยากกินทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพเราก็สังเกตตัวเองง่ายๆว่าเรามีโรคทางความคิดแล้ว
อืม อืม ใช่ ใช่
แล้วพอเรากินไปเราก็เป็นทุกข์
ใช่
แต่แต่ภาพนี่มันเกี่ยวโยงได้ยังไงคะ
ภาพนี้ภาพนี้ผมผมดีไซน์ขึ้นจากโดยปกติเนี่ยอาชีพหลักผมเนี่ยผมเป็นอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์
ค่ะ
แต่ผมเน้นเรื่องประวัติศาสตร์ความคิด เพราะฉะนั้นผมจะผมจะเรียนรู้ความคิดของคนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็มองเลยว่า เอ๊ะทำไมเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเกิดซ้ำทิศทางเดิมเสมอ แล้วเราจะสอนไปทำไมในเมื่อคนก็ยังทำสงครามคนก็ยังขัดแย้งคนก็ยังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่อ่ะ
ค่ะ
ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะมีเป็นความทุกข์หลังจากทำอย่างนั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เราสุขคนอื่นทุกข์แต่เราก็จะพยายามควบคุมความสุขของตัวเองโดยไม่สนใจความทุกข์ของคนอื่น และสุดท้ายมันก็เกิดการแย่งชิงเขาก็มาแย่งสุขจากเราไปแล้วเขาจะสุขบ้าง
อ๋อ
แต่ทำไมเราไม่เฉลี่ยความสุขและทุกข์ให้ในสภาวะที่ทนได้ผมมีหลักการนี้ครับ เราต้องเรียนรู้เรื่องของตนเอง
ค่ะ
เรื่องของคนอื่น เรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อจัดการให้กลมกลืนกันหรือที่เรียกว่าทุกข์แบบทนได้
ค่ะ อา
เราต้องอยู่แบบทุกข์แบบทนได้ไม่ใช่สุขแบบที่เราคิดว่าเลิศเลอ
อือ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยนะคะไอ้ความวุ่นก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา
ค่ะ
พอเกิดปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มสับสนหาทางออกไม่ได้มัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเริ่มที่ตัวเราเองก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าประเด็นปัญหาที่ผมจุดประกายหนึ่งก็คือว่าในเมื่อมันเกิดปัญหาในประวัติศาสตร์
ค่ะ
วันนี้ก็เกิดขึ้นในยุคของเรา
ค่ะ
ก็เพราะคนหยุดไม่เป็นผมจึงดีไซน์ศาสตร์นี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อหยุดผมเน้นหลักการอนุสาสนีปาฏิหาริย์
ค่ะ
เป็นหนึ่งในสามปาฏิหาริย์ที่พุทธเจ้าท่านได้พูดถึง อิทธิปาฏิหาริย์ก็แสดงฤทธิเดช
อืม
อาเทสอาเทศนาปาฏิหาริย์คือการทายใจคน อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการสอนให้คนไปทำได้จริงเห็นจริงเพราะใช้สัมปชัญญะของตนเองไตร่ตรองคิดอย่างรอบคอบหน้าที่ของผมในความเป็นครูคือบอกให้คนอื่นมองเห็นประเด็นต่างๆเหล่านี้ใช้จุดที่ตัวเองยืนอยู่แล้วสิ่งที่ตัวเองมีจัดการกับปัญหาของตนเริ่มจากข้างในออกสู่ข้างนอกจากนั้นทุกอย่างมันจะถูกแก้ไขอย่างยั่งยืนมันเหมือนกับคุณต้องการที่จะตัวหอมไม่ใช่คุณเอาน้ำหอมไปพรมตัวคุณคุณต้องอาบน้ำชำระล้าง
อืม ต้นเหตุ
ต้นเหตุของมันไม่ใช่ฉีดน้ำหอมเราต้องการอยากจะสวยไม่ใช่สวยจากข้างนอกแต่ต้องสวยจากข้างในออกไปข้างนอกก็ปรุงแต่งพอสมควรเหมือนเราก็จะติดกับเรื่องพวกนี้จนกระทั่งบางคนอาจจะรับได้บางคนรับไม่ได้คือต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อให้ปรากฏการณ์คือข้างนอกเหมือนคนอื่นแล้วมันก็นำไปสู่อยากมีทีวีอยากมีนั่นอยากมีนี่เหมือนคนอื่นเขาอยากมีของใช้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ทันสมัยมันไม่เอ่อเท่าเทียมคนอื่นมันดูด้อยมันดูจนแต่ถ้าทำอย่างนี้ดูเหมือนจนแต่ข้างในมันมีอ่ะเลือกเอาสิคุณชอบแบบไหนอ่ะ
อื
ผมใช้พวกนี้สอนลูกผมให้เห็นแล้วก็เลือกใช้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับตัวเองผมชอบคำของท่านวอร์เรน
ม
บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีอันดับสามของโลกเนี่ยท่านจะบอกว่าจง invest in yourself เพราะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเหมือนเหมือนการลงทุนน่ะนะอันถ้าทำได้เนี่ยก็ไม่ป่วยทางนามแล้วแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะกระวนกระวายไปเอานู่นเอานี่มาเป็นของเราทั้งทั้งที่มันไม่จำเป็นพุทธเจ้าเอ่อคืองี้มีคนเคยถามเอ่อพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงของพระองค์ท่านเนี่ยขอย่อย่อเป็นประโยคเดียวได้ไหม
อา
ท่านบอกได้คำนั้นก็คือสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หมายถึงตัวอุปทานเนี่ยซึ่งท่านพุทธทาสเรียกว่าตัวกูของกูเนี่ย ต้องละ ค่อยๆละเพราะมิฉะนั้นเราจะเป็นโรคทางความคิด คือโรคทางวิญญาณโรคทางนามเนี่ยแหละ
คือทั้งหลายไม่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 ควรยึดมั่น
ยึดแล้วปล่อยเป็นจับปล่อยจับปล่อยอันนี้ก็เหมือนกับทฤษฎีเกี่ยวกับดิจิตอลดิจิตอลคือศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
จังหวะที่เราเห็นไฟฟ้าเนี่ยเราเห็นว่ามันมันไม่เห็นเกิดดับเลยแต่จริงๆสภาวะมันเกิดดับ ถ้าอยากจะรู้ก็เอากล้องดิจิตอล ฉายย้อนกลับไปจะเห็นเลยมันไฟมันกระพริบๆที่หน้าจอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้แสดงว่านี่แหละมันมีสภาวะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตัวเราก็เหมือนกันเพราะนั้น ถ้าเราจับไม่เป็นปล่อยไม่เป็นเราก็จะติดยึด แล้วก็นึกนึกบางทีไม่ติดยึดแต่ก็จะหลุดลอยไป เพราะไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงสองสภาวะด้วยกันได้อันนี้ก็ปวดทางนามเหมือนกัน
เอ่อแล้วการปล่อยนี่เราเราใช้อะไรช่วยคะอาจารย์
เราเราใช้
ปล่อยวางเนี่ย
เราใช้ สมาธิจิตค่ะผมเรียกว่าการนำความว่างมาใช้กับตัวเองมันมีมันมีวิธีฝึกอ่ะผมผมใช้
อ่า
เอ่อที่เราที่เราเปิดคอร์สทำเนี่ยมันมันจะมีอยู่แปดขั้นตอนมันต้องฝึกก่อน
อืม
นะฝึกที่จะเรียนรู้ความว่างใช้ความว่างในตัวให้เป็นความว่างที่อยู่รอบตัวให้เป็น
อย่างเช่น
อย่างเช่นเอ่อเราใช้เวลาให้ถูกต้อง นี่คือความว่างแล้ว เช่นเวลานี้สมมุติเราเป็นนักเรียนเนี่ย เราควรเรียนหนังสือ ว่างนี้เรียนหนังสือไม่ใช่ไปเที่ยว
อ๋อ
ว่างนี้เราควรเทรนอะไรเช่นสมมุติว่าเราได้เงินเดือนมา
ค่ะ
สิ้นเดือนเราตัดเก็บไว้ก่อนที่เหลือค่อยใช้ พยายามใช้ถ้าเหลืออีกก็เก็บอีก ถ้ากลับได้เก็บสองต่อแต่วันนี้พอเราจ่ายมาปุ๊บเราจะจ่ายสังเกตพอพอสิ้นเดือนเนี่ย มันจะเป็นที่โกลาหลมากเลยคือรถจะติดอะไรไปหมดทุกที่เต็มไปหมดเลย ที่ห้างคนก็จะเข้าคิวซื้อของเต็มไปหมดเลย ก็เพราะว่ามันเป็นสภาวะของการที่เรายังไม่เข้าใจกันในการจัดการชีวิตนะคะมันก็จะเป็นความทุกข์
อืม
เมื่อเป็นความทุกข์ความทุกข์ใจมันก็จะส่งความทุกข์กาย กินมากก็อ้วนความดันมา
จริงๆแล้วเป็นความสุขนะอาจารย์ที่ถ้าใครบอกว่าอ้าวเงินเดือนออกไปห้างไปนั่งทานอาหารที่อร่อยอร่อยเป็นความสุขของเขาล่ะคะจริงๆแล้วมันคือความสุข
ใช่ มันมันเป็น มันเป็นความสุขที่ฉาบฉวยไงถามว่าคุณพร้อมจะจ่ายไหมถ้าคุณพร้อมจะจ่ายก็ไม่ว่าอะไร
อืมอืม
แต่มันมีเคสว่าวันนี้คุณพร้อมจ่ายจริง แต่วันหนึ่งที่คุณต้องจ่ายจริงๆในเรื่องจำเป็นจริงๆกว่าเรื่องเนี้ย
ที่คุณไม่ได้เก็บไว้
เงินไม่มีเก็บแล้วทำไงอ่ะ
ไม่มี อ่า
เพราะบางทีเนี่ยอย่างผมเนี่ยทานข้าวยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทก็อิ่มแล้วอ่ะผมไม่ผมไม่ควรไม่ค่อยชอบไปทานตามตามที่ต้องจ่ายแพงๆ
อืม ค่ะ
เพราะอาหารมันคือธาตุทั้งสี่เหมือนกัน เราไปปรุงแต่งมันเราก็เลยอยากว่าต้องให้เป็นอย่างนั้น รสชาติอย่างนั้นโดยคนคนนั้นทำโดยกลุ่มคนนั้นทำ
อ๋อ
แต่สำหรับเราในร่างกายเราเขาไม่รู้หรอกใครเป็นคนปรุง
ค่ะ
สิ่งที่เขาอยากได้คือการครบถ้วนของธาตุทั้งสี่และ ธาตุอาหาร
ค่ะ
แค่นั้นเองแต่มนุษย์ไปปรุงแต่งข้างนอกอะค่ะนี่ก็ป่วยคือโอเคเนี่ยบางคนบางคนมีจ่ายก็ไม่ว่ากันแต่ต้องระวังวันหน้าไม่มีจ่ายในสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ
อันนี้ต่างหาก
เออ อาๆ
ก็คือว่า ผมผมจะบอกนักศึกษา ผมเสมอว่าจงสร้าง passive income ขึ้นในตัวเอง สมมุติผมบอกเด็กปีหนึ่งอายุสิบแปดเนี่ย
ค่ะ
คุณเตรียมไว้แล้วว่าคุณหกสิบเนี่ยคุณจะอยู่อย่างไรโดยไม่ต้องทำงาน ให้คุณวางแผนมาได้เลย
อืม อืม
ถ้าคุณไม่วางแผนก็จะเดินไปและใช้จ่ายแต่เฉพาะหน้าเฉพาะหน้าเฉพาะหน้า
ค่ะ
กู้หนี้ยืมสินเพราะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สุดท้าย ชีวิต
คือทุกข์
มีความทุกข์และจะเห็นได้ชัดว่าทำงานไม่ได้ แต่ยังมีทุกข์ค้างๆจากของเดิมมาแล้วทำไงอะชีวิต
อา
วันนี้ถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวทำร้ายตัวเองเดี๋ยวทำร้ายคนอื่นเดี๋ยวชิงปล้นเดี๋ยวทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าพ้นจากความทุกข์โดยไม่ได้สนใจความทุกข์ของคนอื่น
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเข้าใจศาสตร์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะหยุดสภาวะตรงนี้ถ้าทางศาสนาเขาเรียกว่าหยุดผัสสะในกับนอกคืออายตนะภายในกับนอก เมื่อมันเชื่อมโยงปุ๊บมันเกิดจักขุวิญญาณมันเกิดชิวหาวิญญาณอยากกินมันเกิดโสตวิญญาณอยากไปฟัง
ค่ะ
มันเกิดมโนวิญญาณอยากจะพลิ้งเพลิดไปกับเรื่องต่างๆแล้วมันก็จะเกิดสภาวะของการอยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องต่างๆโดยที่มันไม่จำเป็นนะคะมันเสียเวลาเนี่ย
เอาอย่างงี้ที่อาจารย์ปฏิบัติมาในชีวิตอาจารย์เนี่ย อาจารย์ มีความสุขจากสิ่งที่ตัวเองทำ ณ ปัจจุบันเนี้ย
ใช่มีความสุขใช่ผมก็มีความสุขกับกับเรื่องแบบนี้คือผมผมจะมองอะไรด้วยด้วยหลักการคำสอนก็เหมือนสมมติผมมองขวดเนี่ย
ชีวิตอาจารย์เป็นยังไง? อา
คนอื่นจะมองแค่มีขวดและมีหลอดใช่ไหม แต่ผมมองว่าชีวิตของเราเนี่ยมันต้องมีเส้นทางที่จะเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อบำรุงตัวเองก็คือต้องมีหลอด แต่มีหลอดอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเปิดฝาขวดก่อนหมายว่าเราต้องหาทางในการที่จะเจาะประเด็นเข้าไปหาความเป็นจริงของสิ่งนั้นเหมือนคุณมาสัมภาษณ์เนี่ยคุณต้องหาทางที่จะเปิดฝาขวดก่อน ใช่ไหมคะจากนั้นคุณก็ คุณก็ต้องมีวิธีการในการที่จะให้มันละมุนละม่อมคือไม่ให้ยกยกดื่มแล้วต้องมีหลอดมาให้ เมื่อมีหลอดมาให้ แต่ถ้าเกิด คนนั้นไม่ยกดื่มอ่ะถ้ากับเราต้องพึ่งตัวเองที่จะดื่มใช่ป่ะ
อืม
คุณไม่สามารถหรือนั่งบริการบอกขอให้ลอยขึ้นลอยขึ้นขอให้หลอดไม่ได้ เพราะมนุษย์ศักยภาพอยู่ที่การทำพุทธศาสนาพุทธเจ้าบอกแล้วว่าสรรพสิ่งทั้งหลายปัญญาเนี่ยมันมาจากสุตตมยปัญญาฟังเรียนรู้จินตมยปัญญาคือการคิดภาวนาปัญญาคือการเอาไปปฏิบัติด้วยตัวเองจริงอย่างเช่นเนี่ยสมมติผมยกเนี่ย มันก็อยู่ของมันแต่ถ้าผมดื่ม
ก็ได้ตัวเอง
ต้องทำด้วยตัวเอง ต่อให้คุณบอกผม อาจารย์ดื่มสิ ไม่ดื่มอาจารย์ดื่มดิ ผมก็หิวอยู่แต่ทำไมผมไม่ดื่มอ่ะก็ผมจะดื้ออ่ะแล้วถามว่า
อืม
ฉลาดหรือโง่ที่ดื้ออย่างเงี้ยในเมื่อว่าตอนเนี้ยมันชุ่มคอ
อืม
มันช่วยลดความหิว ก็ดื่มแต่เราต้องรู้จักอะไร วางลง
อ่า
นี่คือการจับและปล่อยนี่คือเลข ยุคนี้เป็นยุคของดิจิทัลสำหรับผมเนี่ยผมจะตั้งถามคำถามแม้แต่นักศึกษาวิศวะหรือวิทยาศาสตร์ผมถามว่า
ค่ะ
คุณเรียนวิชาอะไรวิชาดิจิทัลคุณเคยคิดแบบดิจิทัลไหมเขางงครับถามคิดแบบไหนอาจารย์ก็จับกับปล่อยไง มนุษย์วันนี้ดูกิ้งกือสิเวลาไปเตะมันมันจะม้วนศูนย์
อืม
สภาพมันก็เดินต่อเป็นหนึ่งแล้วเดี๋ยวหมดก็ม้วนศูนย์นี่คือจังหวะที่เราต้องเดินค่ะเช่นทำงานพักผ่อนทำงานพักผ่อน หาตังค์ใช้ตังค์รู้จักใช้ตังค์ รู้จักใช้ชีวิตไปเที่ยวไปทะเลรู้จักใช้อากาศให้ดีไม่ใช่ไปเอาควันใส่ตัวเอง สังเกตไหมคนนั่งชายเลก็จะดื่มเหล้า
ดูดบุหรี่
ดูดบุหรี่
สูบบุหรี่ไป
แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวสถานอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่แต่ทำไมเราไม่ใช้เวลานั้นในการดื่มด่ำกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเองแล้วก็ใช้มันเพื่อฟอกความไม่ดีออกไปล้างมันออกไป เราอยู่ในเมืองในเต็มด้วยมลภาวะ มันเหมือนกับเงี้ยค่ะธรรมชาติสอนเราว่าเราต้องหายใจเข้าและออก แต่ทำไมเวลานี้จริงๆเราไม่เคยหายใจออกบ้างล่ะคือล้างออกอะ เราแค่เข้าอย่างเดียวเข้าเดี๋ยวเราก็ไปไปหมกมุ่นกับตัวตัวของสิ่งนั้นจนกระทั่ง มันทำลายเราเองแล้วพวกนี้จะเป็นโรค
อาจารย์เหมือนแบบป่วยทางคิดเหมือนเราคิดคิดผิดเนาะถ้าเราคิดคิดบวกหรือว่าคิดดีมันก็จะสุขภาพเหมือนก็จะดีตามไปด้วยแบบนี้ไหมอาจารย์
ใช่ เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนมันมีอันนี้อันนี้นี่คือสิ่งที่ผมพยายามนะครับผมไม่ใช่เป็นคนที่จะหลุดพ้นจากโรคทางนามได้นะเราหลุดไม่ได้แต่เรารู้จักที่จะอยู่กับมัน พยายามที่จะสร้างความกลมกลืนให้มันเอ่ออยู่ในสภาวะของการที่เราพอจะมีความทุกข์แบบทนได้ค่ะ อันนี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่าควรปฏิบัติ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเนี่ยมันทำให้คลื่นสมองจากเบต้าซึ่งเป็นความวุ่นวายทั้งหลายกลายเป็นอัลฟาลงมาสงบนิ่งพอสงบปุ๊บเหมือนกันเราอยู่ในน้ำที่ใสเมื่อใสคุณก็จะเห็นอะไรที่สว่าง เพราะฉะนั้นการการใช้ภาพเนี่ย การใช้ภาพเนี่ยบางคนก็ถามคืออะไรสำหรับผมเนี่ยอันนี้ ผมผมตั้งมันว่าชื่อ ดิปส์ D I P S ดิปส์ D มาจาก Destiny in Photos เพราะนั้นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนมาด้วยภาพนี้ นะคะ เอ่อ หลักการหลักการของผมคือการรักษาโรคทางนาม ด้วยสัมปชัญญะวิถีคือเราจะสอนให้ยับยั้งชั่งใจให้ได้ และภาพถ่ายลายแทงชีวิตตรงนี้คือภาพถ่ายลายแทงชีวิตค่ะ
อืม
อันนี้ถ้าถ้าสนใจก็ลอง ลองให้พวกลูกศิษย์เขา จับภาพดูก็ได้ที่นั่งๆกันอยู่เนี่ย คือ จะเป็นการสะท้อนให้เห็นสภาวะของของนาม คือสิ่งอยู่ในตัวเราบางทีเราไม่เห็นเราไม่รู้หรอกนะ พอสะท้อนมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เหมือนส่องกระจกอ๋อเออนี่ไงทางออกนี่คือทางสำนี่คือทางสำเร็จของเราไงนี่คือหนทางที่เราจะต้องนำมาใช้เป็นแกนกลางสำหรับดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอสักภาพหนึ่งคะอาจารย์สำหรับ
ที่เมื่อกี้เปิดให้คุณไปภาพแล้ว
ค่ะ
สมมติภาพนี้เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ให้ระวังอุปสรรคทั้งหลายที่ที่เกิดขึ้นมาภาพนี้ผมถ่ายมาวันนั้นไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวทะเลแล้วพอดีโต๊ะที่นั่งอยู่เนี่ยมันมันมีคนเอาเอาอะไรไปจี้จนเป็นบุ๋มเป็นหลุมมั้ง อันนี้เคยเปิดให้คนคนหนึ่ง
อืม
เขาบอกให้ระวังนะเขาบอกอาจารย์โดนมาแล้วของหล่นตกหลุมหายหมดเลย ลงน้ำทะเล
ค่ะ
คือทุกอย่างมันเป็นนัยยะมันเป็นความค่ะเป็นนาม เช่นนี้เป็นความร้อน
ค่ะ
เหมือนคนเราร้อนรุ่มอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ กักขังตัวเองอยู่กับความร้อนเพราะเราคิดว่าคือความเย็นผมเรียกว่าเป็นความสุขแบบฉาบฉวย คือมนุษย์ไม่มองลึกไปกว่าสิ่งที่ปรากฏการณ์ชี้เราเห็น เรามองแค่ตรงนี้
อืม
แต่เราไม่มองลึกไปกว่านั้นเหมือนผมเวลาผมสอนเนี่ยเวลาอ่านหนังสือเนี่ยคุณจะมองเห็นแต่เฉพาะสิ่งที่อยู่บนกระดาษ
อืม
แต่ต้องมองลึกไปกว่านั้นเขาเรียกว่าข้างหลังภาพ ข้างหลังภาพเพราะนั้นเอ่อมองให้มากๆคือที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วย สังเกตไหมเมื่อกี้ได้ภาพได้ภาพมาคือแว่นตาคือการที่คุณมาทำหน้าที่เนี่ยมันเหมาะสมกับตัวคุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราอย่าชินกับสีเลนส์ที่ใส่ จงมองด้วยสายตาแท้จริงบ้างเพราะบางทีเราจะถูกเคลือบไปด้วยการปรุงแต่งด้วยตัวเองหรือไม่จากคนอื่น เพราะ เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็จะหลงต่ออะไรที่มันเรียกความสุขอะ แม้เล็กแม้น้อยนี่นะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ย มันเป็นระเบิดปรมาณูทำร้ายเรานะ
นี่คือสะท้อนออกมาจากภาพที่ทำให้เราได้ฉุกคิด
ใช่
ชอบคำพูดของอาจารย์อย่างหนึ่งก็คือ
แล้ว ไกลจากกังวลซะ เห็นไหม
ไกลกังวล
เห็นไหม เมื่อหยุดคิดได้จึงไกลกังวลใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีหัวเป็นหุ่นนะอันนี้ไปถ่ายที่หัวหิน
ค่ะ อ่า
ไกลกังวลซะมนุษย์ต้องไกลจากกังวลไปกังวลทำไมในเมื่อสรรพสิ่งทั้งหลายย่อมเปลี่ยนไปโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ผมผมยังเซฟภาพเคลื่อนไหวหน้าจอเลยเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นภาพที่ มันเป็นน้ำที่ไหลใบไม้ลอยผ่าน
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้เตือนคนว่าเอ้ยอย่าไปทุกข์กับมันทำไมสรรพสิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงมาทำเป็นธรรมชาติ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ใช่เพราะนั้นสมมุติว่าคนจะฆ่าตัวตายเนี่ยคุณจะฆ่าไปทำไม คุณโชคดีมากที่ได้เกิดมาในโลกใบนี้นะเขาให้โอกาสคุณทำความดี
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่รู้จักทำความดีคุณลองหยุดคิดสิว่าทำได้ไหม
อืม
ทำไมมัวแต่ทำความไม่ดีล่ะ
อืม
เพราะนั้นไปทำร้ายตัวเองทำไมหยุดซะผมผมตั้งผมตั้งสูตรใหม่นะ เรื่องกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังและอนัตตาเนี่ยผมเอาไว้สอนตัวเองและสอนคนอื่นว่า เมื่อใดมีความทุกข์ จงคิดว่าทุกข์เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอนัตตาคือมันไม่มีแก่นสารไม่มีตัวมีตน
ค่ะ
แล้วไปอยู่กับทุกข์ทำไมเล่า เราเป็นคนไปจับมันเองแค่หยุดคิดสิเหมือนคุณหยุดลมหายใจนิดเดียวมันก็ไม่มีลมหายใจแล้วอะ
ว่าง
ว่าไง ใช่ไหมทุกอย่างมันผ่านไปไกล
คือ ต้องปล่อยให้ความคิดแล้วก็ตัวเองว่าง ถ้าเราเจออะไรที่
ต้องรู้จักหยุดคิดค่ะ
รู้สึกว่า ค่ะ
หยุดคิด หยุดแล้วก็คิด หยุดแล้วก็คิด ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดแล้วเครียดนะแต่ให้คิดแบบคิดแคท คือถ้ามันสนุก คือผมมองอะไรทุกอย่างเป็นสนุกหมดนะนะ
ค่ะ
คือโดยโดยปกติเนี่ยจะมองอะไรก็เช่นสมมติทำไมคนนั้นอย่างนี้บอกก็คนไม่เท่ากัน เมื่อคนไม่เท่ากันแล้วทำไมเราจะไปต้องให้เขาเท่ากับเราอ่ะ
อืม
หรือเราต้องเท่ากับเขาอ่ะแล้วก็เดินอย่างที่เราเป็น
ค่ะ
เพราะการเดินอย่างที่เราเป็นเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับอะไรก็ได้ คุยเขี่ยหาอาหารไปแล้วก็เป็นคนปกติเหมือนไก่อะค่ะ ไก่ขาวไก่ดำก็อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ได้ไม่เห็นเป็นเราต้องเป็นไก่ดำเลยเพราะว่าส่วนของดำก็อยู่ที่ตัวเราก็มีดำเหมือนกันใช่ปะ
อืม
เราขาวก็มีดำดำก็มีขาว
ค่ะ
นี่คือหลักการ เอ่อถ้าพูดถึงหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่เอ่อในลัทธิเต๋าในคัมภีร์เต๋าเต็กเกงหรือเต๋าเต๋อจริงก็พูดเรื่องพวกนี้ไว้ ที่จริงศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่การจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันให้เป็นเราจะได้ไม่ทุกข์
ค่ะ อาจารย์สุดท้ายงั้นก็ผู้ป่วยที่ ป่วยเป็นโรคทางนามหรือโรคทางความคิดเนี่ยค่ะ และทำให้ใจเราเกิดทุกข์ก่อเกิดแห่งโรคอื่นๆตามมาเนี่ยค่ะ จะปฏิบัติตนอย่างไรอาจารย์สั้นๆตรงนี้
สั้นๆก็หนึ่งคุณต้องต้องหยุดคิดก่อนทำจิตให้ว่าง เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ยินเสียงอะไรผ่านเข้ามาในหัวคุณเลย คุณนั่งนิ่งๆวิธีที่ผมใช้ฝึกเนี่ยลืมตาฝึกนะ เพราะว่าเราจะเห็นสภาวะทุกข์ได้ชัดมากแต่ข้างในมันต้องว่างเช่นสิ่งอยู่ตรงกันข้ามคือเห็นข้างนอกเนี่ยมันวุ่นแต่ข้างในต้องว่าง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ข้างในมันมันไม่มันไม่ว่างแสดงว่าไม่ใช่แล้วต้องหยุดแล้วทำให้มันว่างให้ได้
อืม
เพราะถ้ามันวุ่นตาปุ๊บ ชีวิตจะไม่มีความสุข เช่นเห็นคนนั้นก็ทุกข์เห็นคนนั้นก็อย่างนี้หน้าที่เราคือทำให้ว่างแล้วเข้าไปคลายทุกข์ให้เขาเหมือนเขาที่ที่ผมทำอย่างเนี้ยแล้วก็ให้คนที่ได้สนใจศึกษามาเรียนเนี่ยได้รู้จักวิธีจัดการความทุกข์ของตัวเองถึงถึงแม้เกิดทุกข์เราก็วางทุกข์ได้ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติมันจะมีหรือไม่มีก็เรื่องของมัน
ค่ะ
แต่เรารู้จักที่อยู่ท่ามกลางความทุกข์ได้
ค่ะ
นะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะฝากให้ทุกคนได้มาพิจารณาเรื่องพวกนี้เพื่อทำให้ตัวเองเบาแล้วก็สบาย
ค่ะ
นอนหลับได้ตื่นมาได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าจะตายก็ตายแล้วไปดี
และ และที่สำคัญก็คือจะเน้นในตามหลักของพระพุทธศาสนาเนาะ
เป็นหลักหลักทางพุทธศาสนาหลักถูกที่ผมใช้ในในในศาสตร์ตัวนี้นะครับผมใช้หลักการของพุทธศาสนา
ดีที่สุด ค่ะ
หลักการของเต๋าในคัมภีร์เต๋าเต๋อจริงนะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่โรงเรียนภัทรเวชสยามการแพทย์แผนไทยได้โดยตรงนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์ตรงนี้ อ่า เชื่อว่า ช่วงนี้ใครที่ฟังอาจารย์พูดอยู่ก็คงจะหยุดคิดได้บ้างแหละนะคะ แล้วก็ความทุกข์เหล่านั้นก็คงจะ อ่า เบาบางลงไปได้บ้างนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามได้โดยตรงนะคะ ที่โรงเรียนภัทรเวชสยามการแพทย์แผนไทย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สุวัฒน์ ทาสุคนธ์นะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆ ขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณครับขอบคุณมาก
หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ